สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้านะคะ คุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านเลยที่อยู่ในช่องหนูเล็กรถมือสองนะกลับมาเจอกันกับเซลล์หนูเล็กนะคะ ห่างหายไปหลายวันพอสมควรเลยนะสำหรับวันนี้นะมีตัวรถน่าใช้มาแนะนำกันอีกแล้ว ก่อนที่จะไปรับชมการรีวิวกันนะคะ แจ้งโปรโมชั่นสักนิดนึงนะคะ โปรโมชั่นใหม่ในเดือนนี้คือโปรช่วยผ่อน หก เดือนนะคะ บอกเลยลูกค้าโปรนี้ลูกค้าคุ้มแน่นอน ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากออกรถกับทางบริษัทเพชรยนต์และให้หนูเล็กเป็นผู้ดูแลนะคะ ลูกค้าติดต่อหาหนูเล็กได้เลยค่ะ เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 เบอร์นี้เปิดให้ add ไลน์ได้เลยโดยตรงนะ หรือไม่ทันใจโทรเข้ามากันได้ สอบถามรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดไฟแนนซ์รายละเอียดตัวรถนะคะ อาชีพที่สามารถออกรถได้ อาชีพไหนออกรถไม่ได้สอบถามกันมาได้เลย แต่บอกเลยนะคะว่าออกรถได้ทุกอาชีพ ขอให้อาชีพของลูกค้ามีแหล่งที่มา ตรวจสอบรายได้ได้ชัดเจนเท่านั้นพอนะ มีบริการรถสไลด์วิ่งไปส่งรถให้ที่บ้านอีกด้วย อ่ะ วันนี้นะคะ ในส่วนตัวรถที่จะมารีวิวให้ชมกันนะคะ เอาใจสายทำมาหากินกันสักนิดนึงสำหรับคันนี้เป็นตัว Toyota Revo นะ Cab สองจุดสี่ E Plus ปี สองพันสิบแปด เกียร์แมนนวล คันนี้ราคาขายนะคะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมเลขไมล์ไม่ข้ามแสนนะ คันนี้เลขไมล์เพียง เก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้น สนใจคันนี้ติดต่อหาหนูเล็กได้เลย เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดตัวรถกันเลยนะ คันนี้บอกเลยว่าหน้าตาน้องหล่อมากๆนะ หน้าตาหล่อมาก ดวงไฟก่อนเลย ในส่วนของตัวดวงไฟนะคะ ได้เป็นดวงไฟแบบโปรเจคเตอร์เลน เลนลูกแก้ว รมดำ ใสๆแบบนี้นะคะ มีไฟ daytime ไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟหรี่อยู่ในชุดโคมเดียวกัน ชุดโคมเดิมแท้จากโรงงาน สวยๆแบบนี้เลย ด้านข้างนะคะ นี่ตกแต่งหน้ากากแบบนี้มาให้สีแดงตัดดำตัดโครเมียมนะคะ โคมเดิมไม่มีรอยร้าวอีกต่างหาก กระจังด้านหน้าค่ะนะคะ เป็นสีดำ ขอบบนเนี่ยเป็นสีดำเงานะคะ ตรงนี้เป็นสีดำด้าน แล้วก็ขอบล่างเป็นสีเงิน พร้อมกับตัวรีโวด้านหน้าที่เป็นสีแดงตัดออกมา โอ้โห โดดเด่นนะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกติดตั้งมาเรียบร้อยนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อย ตัวขอบเป็นสีดำแบบนี้ด้วย เข้ากันเข้ากันนะ สวยๆ บอกเลย อ่ะ ในส่วนของล้อค่ะ ได้ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ แม็กเดิมโรงงานนะ แม็กเดิมโรงงานเลย ตัวยางนะคะ เป็นยางโยโกฮาม่านะคะ เป็นยางโยโกฮาม่า เดี๋ยวต้องดูรายละเอียดตัวยางให้อีกทีนึงนะคะ ว่าถ้าต้องเปลี่ยนจะเปลี่ยนให้ แต่บอกก่อนว่าเราเปลี่ยนเป็นยางเปอร์เซ็นต์ แต่ยางเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ยางเปอร์เซ็นต์กะโหลกกะลานะจ๊ะพี่จ๋านะคะ ยางเปอร์เซ็นต์ของเรานะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ใช้งานได้ยาวเป็น สองสาม ปีเลยนะ อันนี้ในส่วนของตัวช่วงล่าง อ่าไม่มีสนิมนะคะ ลูกค้ารถคันนี้ไม่ใช่รถจมน้ำไฟไหม้พลิกคว่ำตีลังกาน้ำท่วมไม่ใช่รถย้อมแมวมาอย่างแน่นอน ไมล์เดิมสีเดิมนะคะการันตีเลยจากเพชรยนต์นะคะอ่าด้านล่างราวบันไดสีดำจ้ะนะราวบันไดสีดำไม่มีรอยถลอกถัดขึ้นมาด้านบนนะกระจกมองข้าง ครอบโครเมียม พร้อมไฟเลี้ยว ติดตั้งมาให้เรียบร้อย คันนี้ติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้สี่บานเลยนะจากรีโวตัวกระจกค่ะ กระจกคันนี้รู้สึกเหมือนจะไม่ได้ติดฟิล์มก่อนออกก่อนปล่อยเดี๋ยวติดฟิล์มให้แต่กระจกนะคะจากโตโยต้าบานเดิมทุกบาน บานหน้าบานข้างสี่บานบานหลังบานเดิมหมด ด้านหลังก็เป็นกระจกไล่ฝ้ามาด้วยนะมือเปิดคันนี้ค่ะนะคะได้เป็นโครเมียมทั้งอัน พร้อมกับตัวกันรอยของรีโว ด้านหลังนะคะ ด้านหลังแม็กไลเนอร์ติดตั้งมาให้เรียบร้อย ตัวแม็กไลเนอร์ถือว่ายังอยู่ในสภาพที่โอเค สมบูรณ์มากๆเลยนะ ริ้วรอยน้อยมากๆนะริ้วรอยน้อยมากๆ มีที่ยงที่ยึดแบบนี้มาให้ ตอบโจทย์ค่ะ ลูกค้าจะเอารถคันนี้ไปใช้ในครอบครัวหรือจะเอาไปทำมาหากินนะเชียร์เลย คันนี้ยังว่างไม่ติดจองด้วยนะคะด้านหลังในส่วนของตัวไฟนะคะ ได้เป็นไฟ แอล อี ดี มาแบบนี้ ครอบโครเมียมด้านข้างเพิ่มความเท่หล่อให้คันนี้อีกด้วย ตัวอักษรอยู่ครบทุกตัวเลยค่ะ Hilux ตัว E นะ Hilux Revo อยู่ครบหมด ไฟเบรกดวงที่สามด้านหลังนะพร้อมกับตัวมือเปิดโครเมียมและกล้องถอย คันนี้รุ่นนี้มีกล้องถอยหลังมาให้ แต่ กันชนท้ายไม่มีนะคะกันชนท้ายไม่มีติดเอาเสริมเอาได้ค่ะ ลูกค้าคะติดเอาเสริมเอาได้อ่ะดูภายในคันนี้สักนิดหนึ่ง อ่ะภายในนะคะคันนี้คุมโทนสีดำไปเลยนะแผงประตูสีดำพร้อมกับตัวที่พักแขนตรงนี้เป็นวัสดุบุผ้านะถัดขึ้นมาตัดขอบสีเงิน ตัวมือเปิดด้านในเป็นโครเมียม ตัวปกปรับกระจกไฟฟ้านะคะ จะอยู่ด้านนี้เลยนะพร้อมกับพวกปุ่ม central lock ของตัวกระจกนะคะ ในส่วนของรายละเอียดโครงสร้างนะโครงสร้างนี่โครงสร้างของเขานะคะมาเดิมๆไม่มีอะไรมากค่ะคันนี้นะคะ สวยๆมาเลยนะ ตัวเพจตัวอะไรเขานี่ตัวอลูมิเนียมนะ ยังใหม่นะคะ สีขอบประตู สีประตูสีเดียวกันนะนี่ ตัวกระดูกงูนะ จุดเม็ดอาร์คลึกๆอยู่แบบนี้เหมือนเดิมเลย ภายในค่ะได้เป็นเบาะผ้าสีดำเดินตะเข็บได้สีขาวนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยระบบจะเป็นกุญแจแบบรีโมทแบบไข พวงมาลัยนะคะคันนี้ multifunction แบบสามก้าน เชื่อมต่อบลูทูธได้รับสายวางสายตรงนี้ได้นะคะ บริเวณคอนโซลสีดำตัดขอบเงิน มาพร้อมกับตัวหน้าจอนะคะ ดี วี ดี และกล้องถอยมีให้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะแล้วก็ในส่วนตัวแอร์ค่ะอนาล็อกปรับได้สี่ระดับพร้อมกับตัวเกียร์ manual นะคะ manual ของเขานี่เป็น manual หก speed นะคะ อาร์ หนึ่ง ระบบ Eco Mode Power Mode นะคะ มีให้พร้อมช่องใส่แก้วนงแก้วน้ำมีให้เรียบร้อย มีพรมนะคะ มีพรมลาย Diamond Cut สีดำเดินด้ายแดงแถมให้แบบนี้ด้วยไม่เอาออกนะคะ แถมให้ลูกค้าไปเลย ในส่วนของบริเวณหลังคาหรือเพดานเนี่ยก็ไม่มีคราบแล้วนะคะ อันนี้มีการทำความสะอาดให้เรียบร้อย แต่อาจจะเห็นลางๆ เดี๋ยวทำให้อีกนะ เอาให้ขาว เอาให้เอี่ยมเลยนะ อ่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ เป็นแคปเปิดได้แบบนี้นะ open ออกมานะคะ open ออกมาด้านหลังเนี่ยตัวเบาะนะคะ ก็ตามการใช้งานนะคะ แต่ก็เป็นเบาะเดิมเขา อันนี้มีที่สำหรับใส่อุปกรณ์การซ่อมต่างๆนะคะ จะอยู่ด้านใต้นี้เลย นี่ สวยๆนะคะ คันนี้รายละเอียดมาเดิมๆ แล้วก็ตัวรถเนี่ยสี บรอนซ์เงินนะคะ เป็นสีที่รักษาดูแลง่ายมากๆเลย ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะออกรถกระบะไว้ใช้งานสักหนึ่งคัน หนูเล็กแนะนำเลยค่ะ คันนี้นะคะ อีกตัวอ่า Toyota Revo สองจุดสี่ ตัว E Plus นะคะ ปี สองพันสิบแปด ย้ำอีกครั้งค่ะ ราคาขายของเขานะคะ สี่แสนห้าหมื่น ขออภัย ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ลูกค้าผ่อนคันนี้ถ้าฟรีดาวน์ก็ตกอยู่ราวๆ เก้าพัน นะคะ เก้าพัน กว่าเท่านั้นเอง สนใจติดต่อหาหนูเล็กได้เลย เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 นะคะ เบอร์นี้เบอร์เดียว แอดไลน์เข้ามาได้เลยโดยตรง สำหรับวันนี้ลูกค้าที่อยู่ในคลิปนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะคะ มีรีวิวคลิปให้ชมกันทุกวันนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ